พี่น้องครับ พร้อมแล้วดงวิดังเวลาเดิน ที่วากรไปแล้วตีที่วากรใส่ซ้าย
แล้วก็ไปตรงกรอบตัวนี้ก็เป็นร่างของนี่นะครับแม็กนาราธิปพยายามจะไปต่อครับเป็นนะครับจงการทหารแทนไทยแล้วมาแล้วตัวนี้กับจี้มาเป็นร่างของแล้วก็เรียบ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 
อยากเยอะ
ติ้งนอง
SUPER DRAGON หรือว่าบ้านปันกรฟังดีๆปันกรฟังดีๆใครยิงได้รับลูกละ10,000
อภิรักษ์แล้วก็พับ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 
พับเฮ้ยไอคอน
บัส
ไอคอน
ดังไร
ไอคอน120,000 บาท
เอาไม่เอาครับพี่ปืนครับตัวนี้ครับย้อนกลับมาใหม่ไหลมาทางขวากันตัวนี้กระชากสุดเส้นหลังแล้วตบเข้าในไหลมาพ่อ
พอ
ยังมาตัวนี้ครับยังอยู่แล้วตบมาได้ของสหายแทนไทยบิดมาใหม่ไหลมาขวาแล้วก็พับเพียบ
โล
ไอ้เสาไอ้คัน
บัดซบไอ้คอนวันนี้ถ้าที3ชนะ
ว่า
ขึ้นที2แม่งเลย โอ้เอาครับเดี๋ยวมาดูเขาจะขึ้นที2ได้หรือไม่ตอนนี้ไปต่อแล้วเว้ยนี่แหละครับมาตีที่วากรไอ้ตีหิตไปแล้วแล้วตัวนี้ตะ
go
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 ฮีบ go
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 ฮีบ go ก็พันและซ้อมเมย์บอกว่าถ้าชนะได้เอาไปอีก100,000
โอ้ยสเมจ้าสเมจาเป็นทางด้านของชัยนรงค์จะมีลูกยิงไกล sniper หรือเปล่าแล้วก็แพบ
พับพับพับยับเวลาก็ยังพอมีอีกมากมายชัยนรงค์ยกยาวๆมาลูกนี้ก็หลุดออกหลังไป
เอาเลยครับเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับ
โอเคและทีนี้ก็จะมาโพ
ก็
พา
พับ
เพ
แล้วก็ไหลมา
เลือก
ยัง
อย่างเยอะกับดับตันโลมาอาหังการเพื่อเจ็บไปแล้ว
เฮ้ย แล้วก็ ยาพัดยาพัดยา
และจะมีมาใส่ขวา
ขยับมาใหม่ลูกนี้จี้เข้าหาขยับดึงซ้ายแล้วก็ซ้ายพับ
พับพะอย่างเยี่ยมว่าอัดฉีดลูกละ10,000ไปแล้วคาถานาโล โตก็จะอ่านกับยกมาตรงนี้ก็ตะกาบซ้ายให้มาในสหายแทนไทยอะลงกรหัวอย่างนั้นปั่นโค้ง
พี่บีก็มาใหม่ครับไหลมาลูกนี้สายแทนไทยย้อนกลับมาแล้วตัวนี้ครับยังดังไม่ได้ขยับกลับมาใหม่ไม่ได้จะเป่าแล้วตัวนี้เป็นไงสายขวา
อย่างเยี่ย
ครับอยู่ที่ด้านของธนากรนี่เลยครับเล่นใกล้ๆขยับมาใหม่ครับตบเข้าในแล้วเข้ามือของทางด้านกิตติศักดิ์
ออกมาให้มันตะกาบคนที่ตีที่วากรไอตีมาอีกแล้วบวกแรงมาแล้ว
go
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 go ใครเห็นก็ว่าไม่ใครเห็นก็ว่าไม่เข้า ดูครับไอตีใส่โอ้อ้าวครับมาแล้วเพราะฉะนั้นว่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาพร้อมยัง พร้อมยัง
ไม่ผ่านด้านหลังไอ้จ้อยแล้วขยับขึ้นมาใหม่ครับเป็นด้านของนี่นะครับธนพงศ์บุญทันว่ายังไงขยับมาขวาตบเข้าซ้ายและพับเลือก
แล้วก็ SUPER DRAGON เอ็กบ้านปันนากร
แล้วก็ใส่ขวาลูกนี้ครับหลุดออกไปมายังไม่ผ่านแล้วจะเป็นธาราทิพย์ธาราทิพย์มาแล้ว
ยัง
ก่อนตุงละหมื่นตุงละหมื่นโว้
แล้วก็มาแล้วเจ้านี้นราธิป
ยาวยาวๆขึ้นหน้ามาใหม่ครับตัวนี้เป็นทางด้านของธนากรนี่แหละครับสีโคกวนขยับมาได้ขยับเข้าในใส่ซ้าย
เรียบ
เรียบบุญเกิดฮะ
เอาละครับชัยนรงค์บุญเกิดหาประตูกันเถิดแล้ว go
go
มึงเหนียวไป โอ้แบ็คแล้วก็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 แบ็ค แม็กเชสโย
แพ้ แล้วก็
แล้วก็
ของในกระพีปืนกระต่ายแก้วแล้วก็ยกขนาดเส้นขึ้นหน้ามาใหม่ครับยังไม่ผ่านระดับมาเข้าทางธนากรเอาเลยธนากร
แล้วก็
เรียบเรียบเรียบ
อย่างเยอะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ของวันละก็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 วันใหม่ครับ
เอาเลยครับวันใหม่เศรษฐนันว่ายังไงจับแล้วบิดพลิกแล้วไปไหนก็มาจังหวะนี้จีมาทางด้านของดิจิทัล
go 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 เฮ้
มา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 แล้ว
ขอเสียงโลมาอากาศหน่อยเลย
และตัวนี้ครับ
พร้อมแล้ว
โตวัชรชัย
พร้อมแล้ว
พับ
เรียบ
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 ยัง
อยากอยู่
Let's go
ว้าวทันไม่ทันละทันไม่ทันละทันไม่ทันละทัน
ไม่ทัน
go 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 อยากเยอะเอวครับ
เอาเลยครับมาใหม่ตัวนี้ก็สิบอกว่าโครงการนี้ห้ามนะครับซ้ายขวาเรียบเรียบเรียบ
ไอ้สัตว์
เว้
ลา
เป็นทางด้านของพี่ปืนเอ็กกระต่ายแก้ว JT Truck
เดินทางมาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าคุยบอลขอเสียงปรบมือ